หัวไม่รู้ไงร่องน้ำแดงเรือนี้ไม่ธรรมดามีคำว่านะพรพญาตากร่องน้ำแดงพายบนกับร่องน้ำเงินมีคำว่าศรอุบลไม่กลัวไม่กลัวตีไม่กลัวมันมีทำไมในจริงไม่พายเรือมาซักกับพี่ในนามน้ำเจ้าพญาทางวัดน้ำแดงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงมาดีอย่างสุเทพมันบอกว่ามาดีสุดนะพรพญาตากจะพายดีอยู่พญาตากจะพายดีอยู่ศรอุบลไล่มีตีตีสุดท้ายศรอุบลไล่มีตีตีสุดท้ายศรอุบลจะแซงแต่เชือกเขียวตะอ่อนไล่แรงจะแซงแต่ตอนนี้เรือหลวงพ่อสุชาตินำมาอีกแล้ว
ว่าแล้วบอกว่าสุชาติบอกว่าผมว่าผู้ชาติแม่หมาก็บอกว่าที่ผมไม่มีร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงบอกว่าหลวงพ่อหลวงพ่อพายแรงแรงแซงอีนี่เราต่อไปเมื่อสอนวันบอกว่าหนีได้หนีไปหนีไม่ได้บอกว่าจะกอดคอจะไหนจะซื้อต่างคนจะซัดมาน้ำท่ากันลุยใจร่องน้ำแดงบอกว่าพอเออพอพญาตากวัดพญาตากบอกว่าอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทจะพายแรงแสงแล้วเว้ย เอาอีกแล้วโว้ยเรือหลวงพ่อสุชาติร่องน้ำอีกแล้วเว้ยดูวันนี้น้ำพรพญาตังพรพญาตังเรือดีเรือดีจากจังหวัดชัยนาทพรพญาตังพรพญาตังไล่กดกดกดเอาไว้ตอนนี้ศรอุบลศรอุบลจากบ้านคูเรือบ้านคูเรืออุบลราชธานีไล่วิ่งมาไล่วิ่งมาต่างคนต่างไปต่างคนต่างต่างคนต่างวัดหลวงพ่อสุชาตินำมาเว้ย
และแล้วมองด้วยสายตาวัดหลวงพ่อสุชาติบอกว่าเที่ยวนี้ไม่ยอมไม่ท้อแท้เจอเรือดีเจอเรือดีรวนแต่แล้วครับศรอุบลจะไว้ใจไม่ได้ต่างคนต่างไปแต่พี่กัดแต่พี่ศรอุบลเริ่มแต่เคาะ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 ได้ได้ได้เคาะได้ใช้ได้เพื่อนเขาชาติสุชาติหลวงพ่อสุชาติบอกว่าขอไปก่อน มองฟ้าหมดคิดถึงอุบลบ้านแฟนต้องเรือศรอุบลครับตอนนี้ศรอุบลศรอุบลต้องเชียร์ศรอุบลว่าจะพายตามทันหรือไม่ทันในเมื่อพรพญาตากพายแบบสบาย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 ศรอุบลจะพายแบบไหนจะยอมหรือไม่ยอมว่าแล้วศรอุบลก็วางพายปล่อยให้พรพระยาตากค่อยๆกันเชียงเรือเฉบ เฉบ เฉบเฉบแล้วก็ปล่อยเรือไหล ไปเรื่อยๆไหลยังไม่ถึงเส้นชัยตอนนี้พรพระยาตากก็วิ่งทะลุเส้นชัยไปแบบสบายสบาย
พี่ออส
ครับ
กรรมการตัดสินเรือที่อยู่ร่องน้ำแดงพอพญาตากไอ้หมวกซันตาคลอสเป็นเรือชนะไอ้สามคนนี้ไม่ไปสวัสดีปีใหม่รอแล้ว
ครับท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติครับที่ผม